สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้ChamaAirก็ พาเพื่อนๆไปดูมะละกอครับผม ก็เห็นมะละกอใกล้จะหามแล้วครับก็ไปดูว่า หามยังนะครับ ก็ ถ้าใกล้จะหามก็ต้องรีบเก็บครับผม ไม่งั้นไม่ทันกระรอกครับ กระรอกเยอะครับผม ต้องแบกบันไดไป ไปดูครับ ฟังเสียงนกยามเช้าเลยครับผม ไปแล้วครับถึงแล้ว ขึ้นบันไดก่อนครับเพื่อนๆอึ๊บอึ๊บโอ้โห มันจะล่วงไหมเนี่ยบันไดเนี่ย มะกอครับ มันจะเป็นฮอลแลนด์นะครับเพื่อนๆมีลูกกิ่งแตกกิ่งออกมาครับ ต้นนี้สามปีแล้วครับ มันจะเป็นลูกกิ่งของเขานะครับเพื่อนๆ กิ่งแยกออกมาจากต้นนะครับ นี่ครับยอดออกมาอีกทีหนึ่ง ดู เหลืองยังครับเพื่อนๆ โอ้ลูกนี้ ลูกนี้เหลืองแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะทำการเก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ทันกระรอกนะครับ เป็นฮอลแลนด์ครับผม เก็บก่อนครับนี้ เหลืองแล้วครับ นี่ ครับเพื่อนๆ โตนะครับตรงนี้อันนี้จะเป็นลูกปลายๆแล้วนะครับเพื่อนๆ สวยมาก สวยงามมากๆได้ดู ดูรอบๆอีกทีว่า มีเหลืองอีกไหม ลูกนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ว่าใกล้เหลืองยัง วางไว้ก่อนครับ อีกฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งแยก สาขาของเขาออกมานะครับเพื่อนๆ กิ่งแยกก็ทำออกดอกครับ แยกออกมาอีกทีนึง ปลูกมะละกอตัวนี้คุ้มครับผม สามปีแล้วครับ แต่กินลูกสามปีแล้วครับอันนี้ ลูกนี้ก็โตนะครับแต่ก็ยังครับ ยัง มันจะเป็นลูกปลายๆนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับปลูกธรรมชาติธรรมชาติ อีกสักวัน สองวันน่าจะหาม ก็ยังครับ อีกสองวัน สองวันค่อยมาดูอีกทีหนึ่งครับผม อีกสองวันค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นก็เป็นตั้งแต่นี้ขึ้นไปครับเนี่ย เป็นกิ่งขึ้นมาเป็นขึ้นไปทางโน้นเลยถึงปลายเลยครับ ถึงยอดเลย อีกสองวันครับค่อยมาดูครับ ได้ลูกเดียวครับวันนี้ นี่ครับ สวยงามมากๆครับผม เดี๋ยวเห็นสะเดาครับเพื่อนๆเก็บสะเดาก่อนครับ เก็บสะเดาก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆ สะเดาครับผม โอ้โห สะเดายอดอ่อนๆครับ เพื่อน อ่า สะเดาอ่อน สองวันครับไปตลาดมาครับผม เออ ตามมาแรง ไปบอกตัวข้างในไปละ ตัวข้างในมันมีไหม พอดีตำ ไปตลาดมาวะ สองวันครับ สองวันไปตลาดมา ดูลุงพรทำอะไร โอ้โหพริกขึ้นสวยเลยนี่
นะ ขึ้น
กำลังสวยเลย
อ่อนต้นอ่อนจัดโดนน้ำเลยคว่ำ
เนอะ
งามไงต้น
ต้นงามเกินอ่ะ
โดนน้ำเลยคว่ำเดี๋ยวกันเอง
พริกครับเพื่อนๆอืม เก็บมะกอมาเนี่ย พอเหลืองหน่อยก็เก็บมันไงไม่ทัน
เก็บ ผมกินหมด
เออกระลอกเยอะ กินข้าวเช้าแล้วทำงานแล้ว มะละกอที่ไปเก็บมาก็สุกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มารับชมกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับจะเป็นฮอลแลนด์ครับผม นี่ครับ ที่แบกบันไดไปเก็บครับผมไปปีนมา นี่ครับ ก็ได้มาห้าลูกครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้มาห้าลูกครับผม มาทานด้วยกันครับ ด้วยกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับลูกนี้สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ สวยมากๆเลยครับ มีที่ว่างก็ปลูกไว้ครับเพื่อนๆเอาเมล็ดไปหยอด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 ไว้ พอได้กินนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม อันนี้ก็จะเป็นแกงส้มครับผม แกงส้มมะลุมครับ มีแกงส้มมะลุมแล้วก็มี มะละกอครับผม มะละกอนี่จะเป็นฮอลแลนด์นะครับ ปลูกเองครับมะละกอเนี่ย นี่ครับ เนื้อ โอ้โหเนื้อหวาน หวานนะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวชิมให้ดูครับ อือหือ หวานมาก หวานเจี๊ยบเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับเพื่อน ข้างล่างนี้ก็จะเป็นข้าวผัดครับผมมันจะเป็นข้าวผัดนะครับ ก็ข้าวน้อยก็เลยเติมข้าวสวยเข้าไปอีกที ให้มันเยอะนะครับเพื่อนๆครับ เมนูเช้านี้ก็ มีแกงส้มมะลุม แล้วก็แล้วก็สุกครับผม กินกับข้าวครับมะละกอสุกกินกับข้าวนี่อร่อยครับผม ก็มาทานข้าวด้วยกันนะครับ เพื่อน เมนูที่แสน